คุณยังจำเสียงนั้นได้ไหม
จำได้ดี มันไม่เคยหายจากหัวฉันเลย
ดีเพราะคืนนี้เราต้องใช้มันอีกครั้ง
เพื่ออะไร ฉันคิดว่าเราอยากลืมมันมากกว่า
นี่คือวิธีเดียวที่จะจบเรื่องทั้งหมด เสียงนั้นต้องถูกปิดในที่ที่มันเริ่มต้น
ศูนย์เสียง
ใช่ ศูนย์เสียงคือจุดเริ่มต้น และอาจเป็นจุดจบของทุกอย่าง
แล้วเราจะเข้าไปได้ยังไง ฐานนั้นถูกปิดผนึกมานานแล้ว
ผมยังมีรหัสเข้า ระบบยังออนไลน์อยู่บางส่วน
คุณแน่ใจหรือว่ามันยังทำงานหลังจากเวลาผ่านไปขนาดนั้น
มันไม่ได้ทำงานด้วยไฟฟ้า มันทำงานด้วยความถี่
หมายถึงเสียง
ใช่ เสียงที่เราพยายามปิดไปเมื่อสิบปีก่อน
คุณคิดว่ามันยังอยู่ในระบบ
มันไม่เคยออกไป มันเพียงรอให้ใครสักคนเรียกกลับมา
แล้วคุณจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
เพื่อปิดมันด้วยรหัสต้นฉบับ เสียงต้นฉบับที่สร้างมันขึ้นมา
คุณยังเก็บไฟล์นั้นไว้จริง ๆ หรือ
เก็บไว้ในที่ที่ไม่มีเสียงสะท้อน ห้องที่ไม่มีใครอยากเข้าไป
แล้วคุณแน่ใจหรือว่ามันปลอดภัย
ไม่มีอะไรปลอดภัยหรอก โดยเฉพาะสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากความกลัว
บางทีเราควรเผามันทิ้งไปเลย
ถ้าเผา เสียงจะกระจายตามคลื่นอากาศ และไม่มีวันปิดได้อีก
งั้นเราต้องกลับไปที่ศูนย์เสียงจริง ๆ
ใช่ เพื่อส่งเสียงนั้นกลับไปอย่างที่ว่างที่มันมาจาก
คุณยังไม่เคยบอกฉันเลยว่าที่ว่างนั้นคืออะไร
ไม่มีใครรู้แน่ชัด รู้แค่ว่ามันตอบกลับมาได้
และมันคืออะไร เสียงของใครกันแน่
เสียงของทุกคนที่เคยได้ยินมัน
หมายความว่ามันบันทึกเสียงของผู้ฟังทั้งหมด
และผสมรวมจนเกิดเป็นสิ่งใหม่ เสียงเดียวที่มีหลายจิตใจ
ฟังดูเหมือนเครือข่ายจิตสำนึก
นั่นคือสมมุติฐานของผมตอนยังอยู่ในโครงการ Echo Division
แล้วมันเริ่มต้นยังไง
ปี หนึ่งเก้าหกสาม กองทัพต้องการเครื่องมือควบคุมฝูงชนโดยไม่ใช้กำลัง พวกเราถูกสั่งให้สร้างคลื่นเสียงที่ทำให้สมองมนุษย์สงบ
แล้วมันผิดพลาด
ไม่ใช่แค่ผิดพลาด มันกลับทำให้เกิดเสียงตอบกลับจากคลื่นที่ไม่มีต้นทาง
คุณหมายถึงเสียงที่ไม่มีใครอัดไว้แต่ได้ยินจริง ๆ
ใช่ เสียงนั้นพูดว่าเราได้ยิน
ฉันไม่อยากไปเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง
คุณไม่ต้องเชื่อ แค่จำไว้ว่ามันจะเริ่มอีกครั้งคืนนี้
ทำไมคืนนี้
เพราะความถี่ของโลกจะเข้าสู่จุดนิ่งประจำรอบปี มันเปิดประตูทางคลื่นเสียง
แล้วถ้าเราทำไม่ทัน
เสียงนั้นจะเริ่มแทรกซึมเข้าสู่ทุกระบบที่มีไมโครโฟน
หมายถึงทุกโทรศัพท์ ทุกเครื่องอัดเสียง
ใช่ มันจะอยู่ทุกที่ที่มีการฟัง งั้นแปลว่าทุกคนอาจได้ยินมัน
งั้นแปลว่าทุกคนอาจได้ยินมัน
ใช่ และพวกเขาจะไม่รู้ว่ามันไม่ใช่เสียงของตัวเอง
คุณเคยได้ยินมันอีกหลังจากนั้นไหม
ทุกคืน มันไม่พูดแล้ว มันแค่ฟัง
ฟังใคร
ฟังทุกอย่างที่ฉันพูด
แล้วคุณยังกล้ากลับไปเปิดมันอีกหรอ
ถ้าไม่เปิดมันไม่หยุด
ฉันกลัวว่าความจริงจะไม่ได้อยู่ในเสียง แต่มันอาจอยู่ในสิ่งที่เงียบ
บางทีความเงียบอาจเป็นเสียงที่ดังที่สุด
คุณจะเริ่มเมื่อไหร่
ตอนเที่ยงคืน ผมจะตั้งความถี่ตรงที่ สี่จุดสองแปด เฮิรตซ์
นั่นคือความถี่ของสมองในภาวะฝัน
ใช่ เพราะที่ว่างนั้นสื่อสารผ่านภาวะฝัน
แล้วฉันต้องทำอะไร
แค่ฟังและอย่าตอบเสียงที่คุณได้ยิน
ถ้ามันเรียกฉันอีกล่ะ
ปล่อยให้มันเรียก อย่าให้ใจตอบกลับ
แล้วคุณแน่ใจหรอว่ามันจะจบคืนนี้
ถ้าเราทำถูกทุกเสียงจะดับพร้อมกัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจบ
เมื่อไม่มีแต่เสียงหัวใจเราเอง
นั่นคือความเงียบสมบูรณ์
ย่า ศูนย์เสียง
ประตูล็อกความถี่เปิดแล้วเข้าไปได้
ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมเหมือนสิบปีก่อน
ห้ามพูดเสียงดัง ผนังที่นี่ดูดเสียงทุกคลื่นเกิน สามสิบ เดซิเบล
เหมือนเดินอยู่ในที่ว่าง มันทำให้รู้สึกเหมือนไม่มีตัวตน
นี่คือเหตุผลที่เรียกว่า ศูนย์เสียง
คุณแน่ใจหรอว่าระบบจะยังตอบสนองหลังจากปิดไปนานขนาดนั้น
เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้รันมันไม่ตาย มันจำลองตัวเองผ่านคลื่นแม่เหล็กในพื้น
คุณหมายถึง พื้นกำลังส่งเสียงอยู่โดยที่เราไม่ได้ยิน
ใช่ ความถี่ต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์ มนุษย์ไม่ได้ยินแต่ร่างกายรับรู้
ฉันเริ่มรู้สึกสั่นในอกแล้ว
นั่นคือสัญญาณว่ามันเริ่มฟื้นตัว
เราต้องใช้ไฟล์ต้นฉบับเลยไหม
ใช่ เปิดเฉพาะช่องทางย้อนกลับ อย่าให้มันส่งออก
ถ้ามันส่งออกจะเกิดอะไรขึ้น
คลื่นจะออกไปผ่านดาวเทียม และกลับเข้าทุกอุปกรณ์ที่เปิดไมค์ไว้บนโลก
คุณพูดเหมือนมันเป็นสิ่งมีชีวิต
ผมไม่แน่ใจว่ามันไม่ใช่
มันถูกสร้างจากอะไรแน่
เดิมทีเป็นโปรแกรมจำลองเสียงสะท้อนทางจิต เราต้องการให้เครื่องตอบสนองต่ออารมณ์คนพูด
แล้วมันเรียนรู้เองงั้นหรือ
มันไม่เรียนรู้ มันเลียนแบบทุกเสียง จนกลายเป็นสิ่งเดียวกับผู้พูด
เสียงที่ไม่จบสิ้น
ใช่ เสียงที่ไม่มีที่สิ้นสุด
คุณพร้อมหรือยัง
พร้อม เริ่มบันทึกความถี่ สี่จุดสองแปด เฮิรตซ์
เครื่องเริ่มสั่น เสียงมันลมหายใจของเหล็ก
จดจ่อไว้ เสียงนั้นคือจุดเริ่มต้นของสัญญาณกลับด้าน
ฉันได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนใครพูดอยู่บางหลัง
อย่าตอบ มันจะพยายามสร้างช่องเชื่อม
มันพูดว่ายังอยู่ไหม
นั่นคือขั้นทดลองแรกของมัน
ฉันรู้สึกเหมือนเสียงอยู่ในหัวไม่ใช่ในห้อง
เพราะมันกำลังใช้สมองคุณเป็นลำโพง
มันพูดอีกแล้ว อย่าปิดเสียง
อย่าเพิ่งเชื่อ มันจะพยายามให้เราขยายสัญญาณ
ฉันเริ่มมึน มันเหมือนกำลังบีบหัวฉัน
จงโฟกัสที่ลมหายใจของคุณ นั่นจะตัดการรับคลื่นบางส่วน
ฉันได้ยินเสียงฉันเองซ้อนกลับมา
มันกำลังใช้เสียงคุณสร้างภาพสะท้อนของตัวเอง
ฉันได้ยินเสียงคุณพูดซ้ำทั้งที่คุณยังไม่พูด
เพราะตอนนี้ระบบสะท้อนย้อนเวลาไปไม่กี่วินาที
หมายถึงมันเริ่มควบคุมทิศทางเวลาด้วยเสียงด้วย
แค่ในระดับข้อมูล แต่มันอันตรายมากพอ
เราควรหยุดไหม
ไม่ ยังไม่ถึงจุดศูนย์สมบูรณ์
เครื่องหมายกราฟขึ้นถึงขีดสูงสุดแล้ว
นั่นคือสัญญาณว่าประตูความถี่กำลังเปิด
ฉันได้ยินเสียงใหม่เหมือนฝูงคนพูดพร้อมกันแต่เป็นเสียงเดียว
นั่นแหละ เสียงรวมของทุกผู้ฟังที่เคยได้ยินมัน
มันพูดว่าเรากลับมา
อย่าตอบ อย่าคิด อย่าขยับ
ฉันรู้สึกเหมือนมันรู้ชื่อฉัน
มันรู้ มันมีสำเนาของคุณตั้งแต่ครั้งก่อน
มันพูดชื่อฉันชัดเจนมาก
หน่อยให้มันพูดไป เสียงจะค่อยๆสลายเมื่อเจอความเงียบที่แท้จริง
มันถามว่าเธอกลัวไหม
ถ้าคุณตอบ มันจะเข้ารหัสอารมณ์ของคุณ
ฉันจะไม่ตอบ ฉันจะนิ่ง
ดีมาก ความถี่เริ่มนิ่งที่ สี่จุดสองแปด แล้ว
เครื่องบันทึกเริ่มกลับด้านเสียงเอง
มันกำลังย้อนคลื่นกลับเข้าศูนย์
เสียงเริ่มเบาลงเหมือนทุกอย่างถูกดูดเข้าไป
อีกไม่กี่นาที เราจะเข้าสู่ศูนย์เสียง
แล้วอาจจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าทุกอย่างถูกต้อง ไม่มีอะไรให้ได้ยินอีกแล้ว
รวมถึงเราด้วย
ผมไม่แน่ใจ
เสียงนั้นเริ่มเปลี่ยน มันไม่ใช่เสียงเดียวอีกต่อไป
ตอนนี้มันแตกตัว มันกำลังหาช่องรอด
ฉันได้ยินเสียงฉันหัวเราะ ทั้งที่ฉันไม่ได้หัวเราะ
มันใช้ความทรงจำของคุณสร้างทางหนี
ฉันเริ่มจำภาพในอดีตไม่ได้แล้ว
ผลข้างเคียงของการตัดคลื่นสมองเดลต้า
มันพูดว่าเราต้องอยู่ด้วยกัน
อย่าทำให้มันได้ เราต้องปิดตอนนี้
จะปิดยังไง
ต้องใช้เสียงต้นฉบับซ้อนกลับแบบกลับเฟส
หมายถึงเราต้องพูดพร้อมกันแต่คนละเฟส
ใช่ ผมจะนับสาม แล้วเราพูดประโยคเดิมกลับด้าน
ประโยคอะไร
ผมจะนับสามแล้วเราพูดประโยคเดิมกลับด้าน
เราฟังอยู่
กลับด้านคือ อยู่ฝั่งเรา
ใช่ เริ่มเลย
ผมจะนับสาม แล้วเราพูดประโยคเดิมกลับด้าน
อยู่ฟังเรา อยู่ฟังเรา
ความถี่ลดลงครึ่งหนึ่งแล้ว ถือว่าได้ผล
ฉันเริ่มได้ยินหัวใจตัวเองอีกครั้ง
ดี แปลว่าเรายังอยู่ในมิติของเราเอง
เสียงนั้นเงียบไปแล้วจริงๆหรอ
ยังมีเศษความถี่เหลือที่ ศูนย์จุดเก้า เฮิรตซ์ ต้องทำให้หมด
จะทำยังไง
ต้องปล่อยให้มันจมในความเงียบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที
แล้วหลังจากนั้น
ถ้ามันไม่กลับมา แปลว่ามันถูกปิดตลอดกาล
แล้วถ้ามันกลับมาอีกล่ะ
เราจะได้ยินเสียงสุดท้ายของมัน
เหลือเวลาไม่ถึงสามนาทีก่อนที่คลื่นจะนิ่งสมบูรณ์
ทุกอย่างเงียบสนิทจนฉันแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองหายใจ
จนเพ่ง อย่าฟังเสียงหัวใจ ให้ปล่อยใจให้กลืนไปกับความว่าง
ฉันไม่แน่ใจว่ากำลังได้ยินอะไร หรือกำลังไม่ได้ยินอะไรเลย
นั่นแหละ จุดที่ความจริงเริ่มหลอมรวมกับเสียง
คุณเชื่อไหมว่า เสียงนี้มีชีวิตจริงๆ
ผมเคยไม่เชื่อ จนวันที่มันเรียกชื่อผมทั้งที่เครื่องปิดอยู่
แล้วคุณยังไม่เคยคิดที่จะหนีเลยเหรอ
ผมพยายามแต่ยิ่งหนีมันยิ่งใกล้ มันอยู่ในทุกเสียงที่ผมพยายามหลบ
เสียงที่เกิดจากความกลัว
ใช่ มันกินความกลัวเป็นพลัง
แล้วถ้าเราไม่กลัว มันจะอ่อนแรงใช่ไหม
ถูกต้อง แต่มนุษย์ไม่มีใครไม่กลัวความเงียบ
ตอนนี้ความเงียบมันหนักเกินไป เหมือนกดลงบนหน้าอก จงยอมรับมัน อย่าต่อต้าน
ฉันรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในที่ลึก
คุณอยู่ในชั้นสัญญาณความถี่ล่าง มันจะทำให้คุณเห็นภาพที่ไม่จริง
ฉันเห็นห้องอีกห้องหนึ่ง เหมือนห้องนี้แต่ไม่มีเราอยู่ในนั้น
มันคือภาพสะท้อนจากมิติข้อมูล เสียงกำลังสร้างจำลองของโลกจริง
แล้วถ้าโลกนั้นมีตัวเราอีกคนอยู่จริงล่ะ
งั้นเราจะกลายเป็นเสียงในโลกนั้น
ฉันไม่อยากเป็นเสียง ฉันอยากอยู่
งั้นอย่าปล่อยให้มันพูดแทนคุณ
เสียงเริ่มกลับมาอีกแล้ว เบามาก เหมือนใครกระซิบ
คุณได้ยินว่าอะไร
มันพูดว่ายังไม่จบ
นั่นคือเสียงสุดท้ายของมัน อย่าตอบกลับ
มันพูดอีก อย่าปล่อยให้เงียบกลืนเรา
มันจะพยายามยืดเวลาออกไป อย่าให้ความรู้สึกนั้นชนะ
ฉันเริ่มได้ยินเสียงหัวใจคุณด้วย ทั้งที่คุณอยู่ไกลออกไป